ข่าวล่าสุดเพื่อไทยมาแล้วครับทุกผู้ชม
ค่ะ
คุณชูศักดิ์ศิรินิลบอกว่าแกนนำพรรคเพื่อไทยรองหัวหน้าพรรค เร่งรวบรวมหลักฐาน พรรคเพื่อไทยนะ หลังพบบาร์โค้ดบนบัตรเลือกตั้งซอลงคะแนนไม่เป็นความลับ ส่วนการเลือกตั้งจะเป็นโมฆะหรือไม่ ต้องยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อจะส่งศาลรัฐธรรมนูญ เอามาแล้ว คุณชูศักดิ์เมื่อเช้านี้ชูศักดิ์ศิรินิลรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยว่ายังไง
ให้สัมภาษณ์กรณีการพบบาร์โค้ดบนบัตรเลือกตั้งนะคะว่าจะสามารถตรวจสอบถึงตัวผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้หรือไม่บอกว่าเรารับทราบเรื่องมาอยู่แล้วฝ่ายกฎหมายกำลังรวบรวมข้อเท็จจริงเบื้องต้นทราบว่าในสมัยก่อนเวลาพิมพ์บัตรเลือกตั้งจะมีเพียงรหัสลับเพื่อให้รู้ว่าบัตรนี้ไปอยู่ที่หน่วยไหนเขตไหนจะไม่รู้ว่าใครเป็นคนลงคะแนนแต่การมีบาร์โค้ดเพิ่มนี้เท่าที่ตรวจสอบดูถ้าสามารถระบุได้ว่ามาจากต้นขั้วบัตรอะไรแล้วเวลาไปลงคะแนนประชาชนต้องลงชื่อในต้นขั้วจะรู้ได้ว่าประชาชนคนนั้นลงคะแนนให้ใครลงคะแนนให้พรรคไหน
อันนี้ข้อเท็จจริงมันประจักษ์ไปแล้ว
ใช่
จากกรณีน้องนักข่าว PPTV ปรารถนาใช่ไหม
ใช่ ค่ะใช่ค่ะคือท่านก็อธิบายข้อเท็จจริงนะแล้วก็บอกว่า
แล้วยังไง แล้วก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยกำลัง
ประชุมปรึกษาหารือกันอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อวาน
เพราะ
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราก็จะไม่เป็นความลับซึ่งเป็นเรื่องต้องร้องว่ากฤษฎีกาการเลือกตั้งขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ที่ผ่านมาจะมี2เรื่องที่สั่งให้เป็นโมฆะคือข้อแรกการไม่เป็นความลับสามารถรู้ได้ข้อ2คือเลือกตั้งไม่พร้อมกันและถ้ามีข้อมูลเพียงพอก็จะดำเนินการตามกฎหมาย
ต้องอ่านอย่างนี้มันจะชัด จะต้องร้อง ที่ผ่านมา ที่ศาลรัฐธรรมนูญเคยสั่งให้โมฆะมีอยู่2ข้อ
ค่ะ
ข้อแรก การลงคะแนนเลือกตั้งไม่เป็นความลับสามารถรู้ได้เคยสั่งโมฆะมาแล้ว2คือขัดรัฐธรรมนูญนั่นเอง2เลือกตั้งไม่พร้อมกัน ก็ ขัดรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ซึ่งประเด็นนี้คุณชูศักดิ์บอกถ้ามีข้อมูลเพียงพอ พรรคก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป นักข่าวถามเกี่ยวกับการร้องให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะ คุณชูศักดิ์ศิรินบอกว่าจากการศึกษาการเลือกตั้งเป็นโมฆะ จะต้องร้องผ่านผู้ตรวจการแผ่นดิน เพื่อจะส่งให้เรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญ กกต.ไม่สามารถวินิจฉัยได้เองว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะหรือไม่ใช่ตอนนี้กกต.เอาประเด็นนี้ตัวเองวินิจฉัยเองไม่ได้แล้วเป็นเรื่องที่องค์กรสูงกว่านั้น
ค่ะ
นั่นก็คือต้องร้องผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อส่งศาลรัฐธรรมนูญ กกต.นี่ฮะท่านผู้ชมมีแน่ที่แค่สั่งเลือกตั้งใหม่ หรือนับคะแนนใหม่ในหน่วยที่มีปัญหา เพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องเลือกตั้งไม่เป็นความลับ ต้องไปถึงผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อส่งสารรัฐธรรมนูญ พรรคเพื่อไทย มีทีมทำงาน และกำลังปรึกษากันอย่างเคร่งเครียดในประเด็นนี้
ค่ะ
ถามต่ออีก
เมื่อถามว่าพรรคเพื่อไทยจะยื่นร้องเองหรือไม่หากหลักฐานชัดเจนคุณชูศักดิ์บอกว่าถ้าสามารถดำเนินการได้ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปซึ่งเรากำลังรวบรวมข้อเท็จจริงพยานหลักฐานให้ชัดเจนเพราะการจะยื่นร้องอะไรไปต้องมีหลักฐานให้ชัดเจน
ส่วนการลงคะแนนไม่เป็นความลับเนี่ยนักข่าวถามนะ
ค่ะ
กกต.จะมีความผิดไหม
คุณชูศักดิ์บอกว่าเรื่องนี้ต้องดูว่ามีเจตนาหรือบกพร่องอะไรหรือไม่ค่ะ
มันจะมีนะคือเจตนานี้ไงก็ผิด
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
แต่มันมีประเด็นอยู่คือบกพร่องคือไม่เจตนา
ค่ะ
บกพร่องโดยสุจริตเนี่ยเหรอ
อุ๊ย
อันนี้ก็ไม่รู้ไง
ค่ะ
คืออยากให้เวลาผ่านไปเร็วๆอยากจะฟังกกต.
อยากฟังกกต.แถลงใช่ไหมคะ
แถลง ใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ย คือมันมีความสำคัญตรงที่อยากจะรู้มาก สถาบันพระปกเกล้า เมื่อเช้านี้ ได้ออกแถลงการ เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสถาบันพระปกเกล้านะ
ค่ะ
เร่งแก้ปัญหาข้อสงสัยของประชาชนเกี่ยวกับการเลือกตั้งเพื่อทำให้เกิดความเชื่อมั่น โดยระบุว่าการที่ประชาชนจะมาร่วมตรวจสอบเนี่ย ถือเป็นประสบการณ์เชิงบวกของประชาธิปไตย สถาบันพระปกเกล้าออกแถลงการเลยนะ
ค่ะต่อสถานการณ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการออกเสียงลงประชามติพ.ศ. 2569 โดยมีใจความว่าสถาบันพระปกเกล้าในฐานะคลังสมองของฝ่ายนิติบัญญัติได้ติดตามสถานการณ์การเลือกตั้งและการออกเสียงลงประชามติเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อข้อกังวลของประชาชนในหลายพื้นที่ของประเทศจากรายงานของเครือข่ายการเมืองภาคพลเมืองของสถาบันพระปกเกล้าและสื่อมวลชนพบว่าภายหลังการเลือกตั้งทั่วไปและการออกเสียงประชามติได้เกิดปัญหาที่ยังเป็นข้อสงสัยของประชาชนอยู่เป็นจำนวนมากแม้ว่าในปัจจุบันยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดจากการมีเจตนาทุจริตหรือไม่อย่างไรก็ตามข้อสังเกตต่อความผิดพลาดในกระบวนการนับคะแนนจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ไม่สอดคล้องกับผู้มาใช้สิทธิ์ความไม่เสถียรของระบบรายงานผลคะแนนตลอดจนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่อาจส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อการเลือกตั้งและกระบวนการประชาธิปไตยได้ สถาบันพระปกเกล้าจึงขอเรียกร้องต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้รับผิดชอบให้เร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นและชี้แจงต่อสาธารณะเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นของประชาชนโดยเร็ว อันหนึ่งการร่วมตรวจสอบของประชาชนต่อประเด็นดังกล่าวถือได้ว่าเป็นปรากฏการณ์เชิงบวกของ
แล้วทำไมโดนแจ้งจับอ่ะ
นั่นนะ
โทษลืมไป
<laughs> ก็บอกว่าเป็นปรากฏการณ์เชิงบวกค่ะของประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม
ของประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม อย่างไรก็ตาม
ในปัจจุบันข้อมูลจำนวนมากบนสื่อออนไลน์มีความเสี่ยงต่อการถูกบิดเบือนด้วยจุดประสงค์ใดจุดประสงค์หนึ่งสถาบันพระปกเกล้าจึงขอส่งเสริมและสนับสนุนให้ทุกฝ่ายร่วมกันแสดงความคิดเห็นอย่างมีทักษะที่เท่าทันสื่อดิจิทัล อาทิการตรวจสอบข้อมูลข่าวสารก่อนจะเชื่อและแชร์อันจะเป็นส่วนสำคัญในการลดความสับสนให้แก่สถานการณ์และทำลงไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขให้ยั่งยืนสืบไป
โอ้ย คือเรื่องอื่นเล็กไปเลย
ค่ะ